ตอนแรกคิดว่าแหนมนะคะ ว่าจะกินสักหน่อยค่ะ พอเปิดออกมาไม่ใช่ค่ะ มันคือข้าวต้มมัดค่ะ ไม่เคยเห็นข้าวต้มมัดที่แบบเล็กๆอย่างเนี้ย แล้วก็น่ารักนะคะ เล็กๆน่ารักอะค่ะ เหมือนแหนมเลยค่ะ อ่ะข้าวต้มมัด สมอข้าวต้มมัด น่ารักค่ะ นะคะเอาเป็นยังไง อ๋อ อ๋อใช้ใบตองใบเดียวเลยค่ะ ใบตองใบเดียวห่อข้าวต้มค่ะ อ๋อสวยด้วยค่ะ ข้าวต้มข้าวกำข้าวต้มข้าวกำน่าอร่อยเนาะมันแหนมเลยค่ะไม่เคยเห็นเลยค่ะข้าวต้มแบบนี้ลองชิมดูสิ อืม หวานค่ะ หวาน มัน เป็นข้าวต้มผัดค่ะ อร่อย ใช้ตองใบเดียวห่อค่ะ บางเชียบเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บแซ่บกินจนหมดเลยค่ะ